ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับได้ชมช่องเกษตรชาวบ้านวิถีพอเพียงนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมมีแจ้งข่าวจาก คณะรัฐมนตรีนะครับสืบเนื่องจากวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีมติ จากคณะรัฐมนตรีนะเห็นชอบนะครับช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือ กลุ่มอาชีพรับจ้างนะครับ ในส่วนของแท็กซี่และก็รถจักรยานยนต์นะครับสาธารณะนะครับ หรือว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีนะครับซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับหรือ ไวรัสโคโรนานะครับ ก็ควรที่จะได้รับนะครับก็คือต้องอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับและก็เข้มงวดสูงสุดนะครับโดยได้รับอนุมัติกรอบวงเงินนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเก้าสี่ ล้านบาทนะครับโดย จะ ได้รับก็คือมีเงื่อนไขนะครับ ก็ต้องได้รับการสนับสนุนนะครับคนละ ห้าพัน บาทนะครับในพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับและพื้นที่เข้มงวด สิบสาม จังหวัดนะครับจะได้รับ สอง เดือนนะครับ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับในส่วนอีก สิบหก จังหวัดนะเป็นเพิ่มที่ว่าเพิ่มเติมนะครับจะได้รับ หนึ่ง เดือนนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ ก็ในส่วนของผู้ที่จะได้รับก็คือผู้ที่ ขับรถรับจ้างนะครับ ขับรถสาธารณะนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์นะครับที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ ก็ ในส่วนนี้นะครับก็ให้ไปติดต่อในส่วนของ กรมการขนส่งทางบกนะครับเพราะว่ากรมการขนส่งทางบกนี่จะมีรายชื่อ ผู้ ประกันตนนะครับตามมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ นะครับโดยมีกลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็คือในส่วนของขับรถแท็กซี่นี่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบแปด รายนะครับในส่วนของรถจักรยานยนต์นี่ก็อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก รายนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับในส่วนที่ไผมีรายชื่อให้ไปติดต่อในส่วนของกรมการขนส่งนะครับที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับที่ขับรถรับจ้างนะครับ โดยวิธีการโอนเงินก็คือต้องโอนผ่านแอปนะครับในส่วนของกรมการขนส่งนะครับที่ผูกไว้กับพร้อมเพย์นะครับ กับบัตรประชาชนนะครับในส่วนนี้นะครับก็แจ้งในส่วนของผู้ที่จะได้รับก็คือในส่วนของ ผู้ที่ขับรถรับจ้างนะครับรถยนต์นะครับรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์นะครับอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับฝากกดติดตามให้กำลังใจนะครับสวัสดีครับ